ข้อที่หนึ่ง
อะไรนะครับพี่
ข้อข้อที่หนึ่งต้องเล่นห
ฮะ
ฮะ
<laughs> แข่งด้วยเหรอพี่ไหว
ำพื้นที่ไร่พื้นที่ไร่
เอาเอางี้เอางี้พี่พี่ไหวพี่ไหวเก็บปืนพี่ไหวไปตัวเปล่าได้ปะเดี๋ยวผมยิงให้พี่ไหวพี่ไหวเอาไหม
เฮ้ย ได้
เอาดีพี่ไหวถ้าผมตายแล้วพี่พี่ด่าผมปะ
ไม่ได้
โอเค
ไม่เหลือ
<laughs>
<laughs>
พี่พี่ไหวอย่ากดน้องนะ
ครับผม
โอเค
โอเค
โอ้โหทำไมพี่ไหวตึงจังเลย
พี่ไหว
กดพื้นที่ไร่ดิ
พื้นที่ไร่เหรอพี่ไหว
ใช่
ผมเล่นไม่เป็นอ่ะเดพี่
เป็นเป็นเมื่อกี้ยังเล่นอยู่เลย
ผมกดผมกดเดินก็ไม่เป็นเลยพี่
พื้นที่ไร่พื้นที่ไร่
อ้าว
แป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่งผมแต่ง
เพื่อนไปเลย
ผมผมแต่งปืนก่อนนะครับพี่
เย้
พี่เดี๋ยวพื้นที่ไรมันโหดนะพี่ผมเลยไม่เป็นอ่ะ
เสียงเขา
ไม่ได้พวกลูกขาพี่ผมไม่ชอบเลย
พี่ไหวมันแต่งปืนยังไงครับเนี่ย
อย่ามาทำเป็นลิ้นเลย
เอาพี่ไหวจริงๆผมผมหาจุกปืนมันไม่เจอเนี่ยพี่ไหวเอ้า
โด
ข้อข้อที่หนึ่งข้อข้อที่หนึ่ง
อะไรนะครับพี่
ข้อข้อที่หนึ่งต้องเล่นหำ
ฮะ
<laughs> พี่ไหวเพื่ออะไรนะพี่ข้อที่หนึ่งต้องอะไรนะพี่
<laughs>
ข้อที่หนึ่งต้องเล่นหำนะ
มันเล่นยังไงครับพี่
ข้อข้อที่สองข้อข้อที่สองต้องเล่นก้น
เออ
โอ้โห
โอ้โอ้ยใครขึ้นเลย
แล้ว แล้วพี่ไหวอยู่อยู่กับแฟนไหมครับเนี่ยพี่ไหวพี่ไหวอยู่ไหมครับพี่ไหวได้อยู่กับแฟนไหมครับ
พี่ไหว
มีตังค์เท่าไหร่มีตังค์เท่าไหร่
พี่ไหว
พี่ไหวอยู่กับแฟนไหมครับเนี่ย
มีตังค์ยี่สิบบาท
ตอนนี้มีสองล้าน
เอ๊ะ
อุ้ยพี่ไหวยังเหลือแสนเดียวอ่ะ
สองล้านเลยเหรอพี่เป็นล้านเลยเหรอโอ
เป็น้ล้านเลยเหรอ
ตอนนี้มีสองล้าน
<laughs>
พี่
โคตรเยอะเลยพี่ เอาแล้วผมถามถามถามพี่ได้ไหมพี่ไหว
เดี๋ยวแป๊บนึงมานะ
ไปไหนอ่ะ
อ๋อ
ไปเล่นหนักก่อน
พี่ไหวไปไหนอะ